เราจะมาแกะกันแล้วนะ ซื้อ
พ่อวางนะ
จ้า สวัสดีครับวันนี้น้องพุดตานจะมาแกะกล่อง Mystery Box ขนมกันนะครับ เป็นขนมโบราณ อันนี้แกะกล่องพ่อก็จะใช้คัตเตอร์นะครับต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับเพราะมีความ ขมมาก พ่อจะมาแกะกันแล้วนะ
พ่อวางนะ
จ้า
พ่อวาง
เยี่ยม
พ่อ
อันนี้เป็นกล่องแรกกล่องแรกเราได้อะไรกันมาบ้างอะ กล่องชั้นแรกเราได้นี่ ไอศครีมเป็นขนม
ลูกอะ
อุ้ยนู่นนู่นนู่น
เป็นลูกอม
น้องพุดตาน
โอ้แล้วก็มีเยลลี่
ว้า ว
เยลลี่ลูก
พ่อลองทำตาผีดูสิ
ว้า <laughs> นี่ให้เพื่อนๆดู เยลลี่ลูกตา แล้วก็เป็นนี่ตัวดูด เป็นตัวดูด
เอาเวลาดูในกล่องสิลูกว่ามีอะไรมั่งหนูดูในกล่องสิ
สิงโต ตัวดูดสิงโต
มันมีถุงของเล่นอะ
อ๋อนี่ มีอีกแล้วเป็นขวดนม
อันนี้กล่องสุ่มกล่องละ100
เป็นตัวดูด
ตัวดูด
มันมีอะไรอยู่ข้างในด้วยอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
วิสับปะรด
เป็นขนมสับปะรด
สับปะรด
ขนมสับปะรด
มันมีอะไรอยู่ข้างในถุงด้วยอ่ะ
เป็นลูกอมอ่ะลูกนี่อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะโอ้ลิปสติกแบบขนม
ว้าว
นี่ลิปสติกแบบขนมแกะให้ดูเลย
หนูอยากกินนี้ก่อน
อันนั้นต้องแช่ตู้เย็นก่อนไหมลูก
นี่
อยากกิน
จะเป็นนี่ลิปสติก
อยากกินนี้อ่ะ
นี่
อยากกินนี้
มีลิปสติกด้วย
นี่เอาอยากกินอันนั้น
ก่อนอ่ะ
เฮ้ย
ก่อนอ่ะ
โอ้โห
กินนี้ก่อน
อ่ะชิมชิมให้พ่อแกะให้
โอเค
หนูอยากก่อนน้องตาลกินกัน
อะไรอยากเล่นอันนี้แหละ นี่แล้วก็นี่ ที่หมุนออกรางวัล
อืมน้องตาอันนี้น่ารัก
นี่ที่หมุนออกรางวัลตีดตีด ทุกวันที่16และวันที่1
ไม่ใช่แล้วพ่อ
อุ้ย
เป็นไง
อุ้ย โอ้โหเข็มฉีดยา
อร่อย เป็นที่กิน
เข็มฉีดยาด้วย
เป็นที่กิน
ใช่
หนูชิมสิรสเป็นไงลูก
เป็นลูกอม
หวาน
หวานเหรอ
หวาน เป็นลูกอม อันนี้ก็จะเป็นขนม ส่วนใหญ่จะเป็นพวกลูกอมเนาะ
อ๋อ
นี่เป็นลูกอมแหวน
กินระวังโดนฟันด้วย
อ๋อ
นี่ก็จะเป็นลูกอมแหวน
แล้ว กินลูกอมเสร็จแล้วต้องทำยังไงคะ
ทำไงลูก
อร่อยอ่ะ
ถ้าเรากินลูกอมแล้วเราต้องทำไงคะ
เราต้องทำยังไงคะ
ที่จะทำให้ฟันไม่ผุเราต้องทำยังไงคะ อ้าว
น้องตาล
งง
น้องตาลกินลูกอมเราต้องทำอะไรลูก
แปรงฟัน
อะไรนะคะ
ต้องแปรงฟัน
แปรงฟันใช
ใช่ ต้องแปรงฟัน
่
อร่อย
นี่ก็มีตัวต่อ
อืมอันนี้คือหมดกล่องแรกหรือยัง
ใช่อันนี้หมดกล่องแรกแล้ว
โอเค
เขาจะแบ่งออกเป็น2ชั้นกล่องแรกจะเป็นชั้นแรกหมดไปแล้ว
แล้วก็ดูน้องตาเลียเผ็ด
นี่เรามาดูชั้นที่2กันดีกว่า
พ่อเปิดกล่องที่สองแล้วลูก
อ๋อ เป็น2กล่องแต่ว่าเขามัดติดกันมา เขามัดติดกัน2กล่องติดกันมา
อ๋อ อ่ะเปิดกล่องที่สอง
มาดูกล่องที่2เราต้องมาเปิดด้านล่างกันนะครับ เอาละ
โอ
กล่องที่
เข็มฉีดยา
้
2
ขนม
อ๋อเหรอ
มี
กล่องที่
คะ
ขนมอยู่ข้างในตรงนี้
2
เหมือนกัน
รู้สึกเหมือน
หนูอยากกินนี้ก่อนอ่ะ
อ๋อ ก็จะมีกล่องที่2นี่ที่จะมีแตกต่างจากกล่องแรกนะครับที่มองเห็นเลยก็นี่
หนูอยากกินนี้ก่อน หนูอยากกินนี้ก่อน
อืมอ่าให้พ่อแกะให้พ่อแกะให้ชิม
อันนี้ปุ๊บ มันเป็นอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
เป็น เส้นๆอ่ะ
เป็น
อ๋อไอ้ขนมลิ้นอะไรนั่นหรือเปล่าลูก
ขน มลิ้นนี่
ใช่ปะ
นี่กินกับพ่อมา เอาคนละฝั่ง
รสชาติเป็นยังไงคะ
อ้าวขาด
น้องรสชาติเป็นไงลูก รสชาติเป็นไงคะ
เป็นหมากฝรั่ง
ใช่เหรอ
แม่งเหมือนชูก้า
เป็นฟ้าเพิ่งไฟไง
อ๋อ แล้วน้องกินได้เหรอลูก อ้าว
นี่น้องตังกินกับพ่อมา
ช่วงโควิดค่ะพ่อเราควรจะเว้นระยะห่าง
เสร็จพ่อหมดเลยอดกินทุกตา ก็จะเหมือนกับกล่องแรกเลยครับ อันที่เห็นแตกต่างก็จะมีอันนี้ ที่เป็นกระป๋องโค้ก เราเทลงไปเลย
ชอบ
อันนี้ก็จะเป็นของที่เราซื้อมาครับ2กล่อง
ค่ะมันเป็นขนม
ใส่หมวกได้
ค่ะขนมค่ะ
ขนมเหรอ
อ๋อเป็นหุ่นยนต์หมาใส่หมวกคุณตาล
หัวจอหมา
ใช่เป็นหุ่นยนต์หมาใส่หมวก
อืมน่ารัก
นี่น่ารักอ่ะ
หัวจอหมา
นี่ให้กล้องดู
เออ
นี่น่ารัก
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากมีขนม
แล้วก็จะมีสติกเกอร์ให้แปะหุ่นตัวหุ่นยนต์ นี่ก็เป็นขวดนมพี่ต่าย มี2สีนะนี่สีชมพูกับสีม่วง แกะได้แล้วปุ๊บอ่ะ ลองดูรสชาติสิเป็นยังไง อ่ะแล้วก็นี่เป็นเข็มฉีดยา จะลองดูนะมันเป็นยังไง มันเป็น
กินนี้
เนี่ยมันจะเป็นตัวบีบตรงนี้นะ ก็บีบเข้า
Okay.
กินนี้ก่อน
ปากไปเลย
กินนี้ก่อน
เปรี้ยว
กินนี้ก่อน อันนี้ไม่เปรี้ยว
เหมือนกัน เหมือนกันเลยครับและนี่ก็เป็นเยลลี่ลูกตา พอจะลองแกะดู มันจะเหมือนกับที่เราเคยรีวิวป่ะ อุ้ย ชุบ อ๋ออันนี้มันจะแบ่งเป็นคนละครึ่ง
อ
ที่เราเคยซื้อมามันจะเป็น
ืม ใช่ใช่
ลูกเลย
เราซื้อมาเป็นทั้งลูก
นี่จะเป็นครึ่งเสี้ยว
อืม น้องตาลลองชิมไหม อ๋อมันไม่มีไส้เหรอ
แล้วก็อ๋ออันนี้จะไม่ใช่เป็นไส้แล้วก็ไม่ได้เป็นลูกสีขาวๆที่จะอันนี้จะเป็น นี่เลยเป็นลูกกระตาเลย อุ้ย นี่จะเป็นเยลลี่ที่ทำเป็นลูกกระตาเลยไม่ใช่เป็นที่ทำเปลือกอย่างเดียว ครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็น้องพุดตานและพ่อติลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องน้องพุดตานด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
แม่